ใช่ไหม
ความปั่นป่วนทางการเมืองมันจะยิ่งทำร้ายเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้มันง่อนแง่นอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
อืม
นะครับสิ่งที่มันน่ากลัวคือว่ายิ่งมันมีสูญญากาศแบบนี้ยิ่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม อืม
นะครับทำให้คนขาดความเชื่อมั่นคนมั่นใจไอ้คนจะลงทุนก็ต้องไปรอดูก่อน
ครับ
นะครับไอ้คนจะจับจ่ายใช้สอยก็ต้องประหยัดแหละ
อ่า
นะครับไอ้คนที่พอจะมีพอจะซื้อได้ก็คงจะต้องเขาเรียกว่าต
ใช่ใช่ใช่ อืมั้
งการ์ดสูงรอดูจังหวะ นะคนจะลงทุนจะจดบริษัทจะตั้งกิจการ
ครับ
SME ตอนนี้ผมคิดว่าเขาก็หยุดดู
อืม
นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ จริงๆการเมืองมาสะดุดเนี่ย น่าเสียดายตรงที่ว่า
อืม
เราเนี่ยทางด้านการส่งเสริม เพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินกับผู้ประกอบการเนี่ยที่เรียกว่า
ครับ
ปากท้องจริงๆเนี่ย
อืม
ไม่มีเลย
มันไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่มี
นะ
ใช่ใช่
ครับ น่าเสียดาย
จริงๆ ถ้าเป็นไปได้นะผมคิดว่าน่าจะเอาหน่วยงานที่มีคำว่าส่งเสริมอยู่
อืม
นะเอามาทั้งหมดเลยผมนับดูแล้วโอ้โหเยอะเหมือนกันนะบ้านเรา
เยอะเยอะมาก
มันเป็นอะไรที่รวมมาเป็นส่งเสริมผู้ประกอบการเนี่ยนะ
ครับ
มัดรวมกันแล้วก็มานั่งทำจริงจังโดยไม่ต้องรอการเมืองได้ไหม
อ่ะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นเรามาเคยพูดแล้วว่าในแพลตฟอร์มของ Temu เนี่ย
อืม
มันคือเอกชนที่ลุกขึ้นมาแล้วรวบรวมเอาบรรดาโรงงานทั้งหลายในจีนเนี่ย
ครับ
แล้วไม่รู้รวมได้ยังไงตั้งเยอะขนาดนี้
อืม เออ
สองก็คือว่า
แล้วดัมสต็อก
policy ชัดมากเลยว่าเรื่องอื่นคุณไม่ต้องยุ่งมึงทำราคาถูกอย่างเดียว
ครับ อ่า
เดี๋ยวเรื่องทุกอย่าง service ให้หมด
ครับ
เรื่องโปรโมทเรื่องขนส่งเรื่อง
อืม อืม
การเงินการทองเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้อย่างเงี้ยแปลว่าผมว่าเขาน่าจะมีการผลักดันส่งเสริม
อืม
จากภาครัฐอะ
ครับ
คำถามคือว่าอย่างเงี้ยบ้านเราทำไมไม่มี
อืม อืม
บ้านเราก็ถ้าให้หน่วยงานภาครัฐจัดก็จะเป็นอีเวนต์
อ่า
ก็จะแปรผันไปตามงบ
ครับอืม
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจัดเพื่อมาถ่ายภาพ PR ชูป้าย
<laughs> ใช่
ซึ่งอันเนี้ย SME ผู้ประกอบการไทยมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร
ใช่
ครับ
อืม
อาจจะแม่จัด
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าถ้า
ครับ
Digital Wallet มันมีอันเป็นไปเนี่ย
อืม
จาก 500,000 ล้านเนี่ยสมมุติตัดให้ช่วยผู้ประกอบการ ลอง
ครับ
ขึ้นรูปและให้เอกชนเขาทำแบบเตมู
อืมครับ
แล้วรวบรวมดูนะอาจารย์นะพี่บัว
อ่า ครับ
สมมุติว่าเอาผู้ประกอบการไทยซึ่งบ้านเรามีหลายล้านและกิจการเนี่ย
อืม
เอามาเลยทุกจังหวัดมารวมกันเอากลมๆคณิตศาสตร์
ครับ
ถ้ามีสัก1
อืม
ล้านรายมาอยู่ในแอปของเราเนี่ยเราไปค้าขายต่างประเทศบ้างเนี่ย
อืม ครับ
สมมติมันต้องลงทุน 10,000 ล้านเนี่ยมันก็แค่รายละหมื่นเดียวเอง
อืม ครับ
ถ้าได้มาสักแสนรายก็ลงทุนก็รายละแสนเดียว
อืม ครับ
แต่ผู้นั้นเวลาเขาค้าขายเอาเงินเข้าประเทศเนี่ย ทั้งภาษีทั้งอะไรต่างๆมันดีกว่าตั้งเยอะ
ใช่ ใช่
แล้วให้มันทำจริงจังได้ไหม
อือฮะ